เจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญสจ.วันชัยรักษาสกุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขตอำเภอนครหลวงประธานพิธี ได้กรุณาทอดผ้ามหาบังสุกุลและเป็นประธานประกอบพิธีจุดเพลิงฌาปนกิจศพฝ่ายฆราวาสขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เจ้าคณะอำเภอนครหลวงเจ้ายารามองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ขอ ซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้กรุณามาร่วมงานฌาปนกิจศพนายสุจินต์ พุฒิเพ็ญ ในวัดวีดารามหลวงพ่อหิน ที่อยู่วัดสระเกษของเราทางกลับโดยสวัสดิภาพและขอให้กุศลผลบุญจงมีแด่ทุกท่านท่าน ครับขอบพระคุณครับ
ไหนล่ะ ลืมไป แล้วมาที่ตัว